นิดนึงผมดูสื่อใช้คำนี้ไม่เหมาะ Dream Team คำว่า Dream Team เนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรกับบรรดาแคนดิเดตนายกของแต่ละพรรคนะฮะแต่ว่าคำว่า Dream Team เนี่ยผมคิดว่าสื่อใช้ได้แต่ว่ามันต้องเป็น Dream Team ที่ไม่มีดีเบตข้อสงสัย คือคำว่า Dream Team อ่ะมันเป็นคำที่พิเศษ แล้วก็ไม่สามารถใช้บ่อยได้ คือถ้าใช้บ่อยอ่ะผู้ใช้อ่ะผิดจรรยาบรรณของการใช้ภาษาที่ผิด เวลาผมตำหนิผู้อื่นไม่ได้แปลว่าผมทำได้ดีหรือสมบูรณ์นะฮะ ผมก็มีเรื่องที่สมควรวิจารณ์เยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของผมซึ่งมานั่งวิจารณ์ตนเองไง ไอ้เรื่องซึ่งผมทำที่มันไม่ work ก็คงจะมีเยอะแยะมากมาย คนอื่นก็วิจารณ์ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าผมดูอย่างเงี้ยใน Standard เขาใช้คำว่า Dream Team เนี่ย คือมันไม่ใช่ Dream Team ไง แล้วอันนี้ไม่ใช่ subjective ด้วย ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเอาเลนส์ไหน หรือมาตรวัดใด หรือจะวิเคราะห์ยังไงเนี่ยคุณไม่สามารถพูดได้เลยว่าระดับของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองไหนในรอบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกกันได้ว่าเป็น Dream Team คือคำว่า Dream Team เนี่ย sense ผมยกตัวอย่างอย่างบาสเกตบอล Dream Team ที่ไปเล่นที่บาร์เซโลนาในโอลิมปิกฤดูร้อนปี 1992น่ะนั่นคือแพทริก อีวิงกับเดวิดโรบินสันเนี่ยนะฮะสลับกันเล่นเซนเตอร์ นั่นคือไมเคิลจอร์แดนและคลายเดร็กซ์เลอร์สลับกันเล่น shooting guard นั่นคือจอห์นสต็อกตันและเมจิกจอห์นสันสลับกันเล่น point guard นั่นคือแลร์รี่เบิร์ดและชาร์ลส์บาร์คลีย์สลับกันเล่น small forward นั่นคือคาร์ลมาโลนกับคริสมาร์ลินสลับกันเล่น power forward นั่นคือ Dream Team คำว่า Dream Team อ่ะมันแปลว่าไม่มีใครบนแผ่นดินจะเถียงว่าแม่งสุดยอดคำว่า Dream Team เนี่ยสื่อใช้ได้ก็ต่อเมื่อ อย่างน้อยเนี่ยในกองบรรณาธิการทั้งทีมพูดง่ายคือพนักงานบริษัททั้งบริษัทอ่ะไม่มีข้อสงสัยเหลือเลยว่าโอ้โหแม่งสุดยอดสุดยอดคณะรัฐมนตรีชุดนี้เนี่ยคือ Dream Team อะไรเงี้ยซึ่งนานทีปีหนมีไม่ใช่ไม่เคยมีแล้วมันไม่เกี่ยวกับขั้วไหนค่ายไหน มันเกี่ยวกับว่าแม่งอันนี้แบบโอ้โหทุกคนรู้สึกสุดยอด รัฐมนตรีคลัง รัฐมนตรีต่างประเทศ รัฐมนตรีกลาโหม คือเป็น super big หมดเลย แบบที่เป็นที่ยอมรับในวงการนอกวงการ คุณเอาคำว่า Dream Team มาใช้กับทีมแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองในรอบนี้มันเป็นการใช้ภาษาซึ่งผิดความหมายฮะมันผิดความหมายฮะผมยกตัวอย่างเลยเวลานักมวยปล้ำระดับตัวท็อปอ่ะมันคือใครล่ะนักมวยปล้ำระดับตัวท็อปคือใครคือฮัลค์โฮแกนคือ Stone Cold Steve Austin คือ The Rock Ric Flair อะไรเงี้ยเสร็จแล้วจู่ๆมันจะมีแบบนักพากย์คนใดคนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีประสบการณ์ เสือกใช้คำว่าโอ้นี่คือ the greatest champion แล้วเอาคำว่า greatest champion เก่งที่สุดแห่งยุคไปอธิบาย ซึ่งคนอื่นเขายังไม่ได้มองว่าเก่งเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าเลยฮะคือนะผมไม่อยากมานั่งเชียร์หรือไม่เชียร์พรรคไหนนะแต่ว่าไม่มี dream candidate นะฮะที่มีใช้ได้โอเคมีที่มีโอเคดีๆเก่งๆก็มีเก่งกับผมก็มีห่วยกับผมก็มีแต่ไม่มี dream team นะ คุณลบคำว่า Dream ทิ้งนะคำว่า Dream Team คือคุณพูดออกมาเต็มปากแล้วไอ้คนที่ฟังอยู่แม่งไม่กล้าเถียงอะ มันไม่ใช่ Dream Team เนี่ยใครพาดหัววะเนี่ย ผมไม่มีปัญหาอะไร The Standard นะ ผมดู The Standard แต่ว่าคุณอย่าเอาเนี่ย Dream Team มันไม่มี Dream Team ฮะ at least ในรอบนี้ไม่มีฮะคำว่า Dream Team มันอยู่ในระดับที่ถ้าผมนั่งดูผมจะบอกว่าเออแม่งสุดยอดว่ะคือไม่มีการถกเถียงอ่ะมันต้องไม่มีดีเบตนะฮะคำว่า Dream Team ต้องไม่มีดีเบตแล้วนิดนึงผมไม่ได้บอกว่าเวลาพาดหัวเนี่ยใส่ความรู้สึกของบกไม่ได้ คือใส่ได้นะ แต่ว่ามันบางทีสื่อบันเทิงอ่ะเอาคำว่าตัวแม่หรือเอาคำว่าแบบโอ้สุดยอดสุดเซ็กซี่ไปอธิบายเซเลบซึ่งถ่ายชุดว่ายน้ำอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วหุ่นแค่มาตรฐานนะคุณเข้าใจผมปะคือเหมือนว่าถ้าคุณจะใช้คำอ่ะคุณต้องมั่นใจว่าคนอ่านเขารู้สึกเออแม่งใช่คือสมมุติว่าคุณจะเอาคำว่าหุ่นล่ำคนนี้แบบเป็นชายหุ่นล่ำบึกหล่ออะไรเงี้ยคุณก็ต้องเอาคำนั้นไปอธิบายคนซึ่งล่ำบึกหล่อจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของรสนิยมนะฮะมันเป็นเรื่อง objectivity ในการเห็นสิ่งที่เห็นไม่ใช้คำที่เวอร์ Dream Team มันเวอร์คำว่า Dream Team สำหรับ Pop Culture มันคือแบบ Larry Bird Magic Johnson แล้วก็ Michael Jordan นะ หรือไม่ในสำหรับคนไทย Dream Team ก็มีความหมายหลากหลายความหมายแต่ว่าที่แน่ๆคือมันไม่ใช่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคใดทั้งสิ้นไม่มี Dream Team ผมยกตัวอย่างถ้าสื่ออยากจะใช้ Dream Team กับการเมืองแล้วเป็นทีมแคนดิเดตนายกธนาธรทักษิณประยุทธ์อะไรเงี้ยแคนดิเดตนายกพร้อมกันน่ะ3คนในพรรคเดียวกันไอ้อย่างนั้นคุณใช้ Dream ได้ คือมันวัดตามระดับความเป็นดาวฤกษ์อะสมมติพรรคหนึ่งอ่ะมีอภิสิทธิ์มีประยุทธ์มีทักษิณมีธนาธรมีพิธาอ่ะคุณค่อยใช้คำว่า Dream Team คุณเก็บคำนี้ไว้คำนี้มันดีเกินไป อีกคำหนึ่งที่สื่อมักใช้พร่ำเพรื่อคือตัวพ่อตัวแม่ ความเป็นตัวพ่อหรือตัวแม่เนี่ยในคำอธิบายของมันเนี่ยมันย่อมต้องแปลได้ว่ามันมีไม่กี่คนคือถ้าคุณจะใช้คำว่าตัวพ่อตัวแม่อธิบายนางแบบในแบบ IG ที่เซ็กซี่หรือคนซึ่งเก่งมากกับบางสิ่งบางอย่างซึ่งทำอยู่ คุณก็ต้องควบคุมการใช้นิดนึงไงมันไม่ใช่ว่าได้เป็นตัวพ่อตัวแม่กันหมดไงคือถ้ามีตัวพ่อตัวแม่อยู่20คนแต่ละวงการอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ตัวพ่อตัวแม่ไงใช่ไหมอันนั้นคือความพร่ำเพรื่อของสื่อบันเทิงซึ่งก็พาดหัวอย่างพร่ำเพรื่อด้วยคำศัพท์ต่างๆเหล่านั้นแต่ว่าอันนี้บังเอิญผมเห็นใน